เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบรรยากาศดีร่มรื่น พื้นที่เยอะครับ4ไร่3งาน70ตารางวานะครับพื้นที่เกือบ5ไร่ครับขาดอีกประมาณ30วาได้5ไร่ เหมาะทำบ้านไร่บ้านสวนบ้านพักตากอากาศครับบรรยากาศดีโปร่งโล่งสบายลมโชยเย็นสบายตลอดใกล้ชิดธรรมชาติ ในสวนก็มีผลไม้หลายอย่างครับเป็นสไตล์สวนผสม ไฟฟ้าประปาครบนะครับมีบ้านหลังใหญ่ยกพื้นปูน ตัวบ้านนะครับมีของแถมด้วยครับแถมแอร์ด้วย ในสวนก็ผลไม้อย่างเช่นมะม่วงมะพร้าวส้ม มะละกอกล้วยพืชผักสวนครัวมีสระน้ำเพื่อทำการเกษตรด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวขาดแคลนมีน้ำตลอดทั้งปี สวยๆครับบรรยากาศดีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่วังดาลครับกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับจะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ครับ ราคาเปิดมาที่ 3,300,000 บาท ด้านหน้าเป็นถนนลูกรังนะครับเข้ามาไม่ไกลครับ ถนนลูกรังเข้ามาประมาณ90 เมตรถึงตัวบ้านเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ